อะไรนะคะ
Mama, was ist Rambutan?
เงาะ
หนูไม่รู้เงาะอะไร
เงาะที่เป็นลูกสีแดงแล้วมีขน
Hm?
ลูกสีแดงมีขนแล้วข้างในสีขาว
Ah!
ที่หวานหวาน
Meinst du das, wo innen weiß ist und ähm, außen rot und dann noch so kleine schwarze Kerne?
อืมใช่เหรอที่มันเป็นขนนะอันนั้นไม่ใช่ที่มันเป็นลูกลูกเป็นขนขนอะที่มันมีเหมือนผมอะลูกสีแดงแล้วมันมีเหมือนผมแล้วแกะเปลือกออกแล้วกินข้างในสีขาวอะ
Mhm. ไม่รู้
ไม่รู้เหรอแก้มเอาโทรศัพท์มาเปิดเงาะให้น้องดูสิ
Mag ich auch. Das mag ich auch.
เนี่ยเงาะ เคยกินไหม
Mhm.
รู้ใช่ไหม
Das ist auch lecker.
รสชาติเป็นยังไง
Gut.
รสชาติแบบไหน
อร่อย
เปรี้ยวๆหวานๆรสชาติอร่อย <laughs> เนี่ยเงาะเนี่ยเงาะเงาะเงาะเนี่ยจะกลับไปกินเงาะใช่ไหมคะหนูจะกินเยอะไหมคะ
Mhm.
อืมกินทุเรียนด้วยไหมล่ะ
Mhm.
Durian?
อย่า
Äh.
Kennst du Durian? หนูรู้จักทุเรียนไหม
Ja.
ทุเรียนเป็นยังไงคะ
Die magst du doch.
Der
หนูรู้หนูรู้จักทุเรียนไหมฮะไม่รู้จักเหรอรู้จักไหม
Magst du doch.
รู้จักเอ็ม
เป็นสีอะไร
เป็น สีเหลืองเหมือนเสื้อแม่แต่แต่ว่ามันเหม็นแล้วก็ไม่อร่อย
หนูนึกว่าน้องชอบ
อืมมัน มันอร่อยมากเลยนะทุเรียนอ่ะมันเป็นสีเหลืองแล้วมันเหม็นด้วยเหรอลูก
อันนี้
อันไหนคะ
อันนี้
อันนั้นน่ะเหรอทุเรียนอ๋อหนูรู้จักเหรอ
อือฮึ
เออมันอร่อยนะมันอร่อยมาก
อืมอื ม